จะไม่ซื้อแล้วว้าการเนี่ยหนักอยู่เหมือนกันนะเนี่ยซื้อมาได้ขนาดเนี้ย ที่ไม่ชอบแล้วก็ไม่อยากได้เป็นตัวที่ไม่อยากได้ที่สุด อะไรไงอยู่ๆก็มาถ่ายภาพปกก่อน
<laughs> โอเค เริ่มเลย
อันนี้เป็นคลิปแรกก็จะมีความแบบมือใหม่นิดนึง
ฉึบฉับอยู่นะ
ก็ได้เลิกเปิดกล่องที่ซื้อมาตั้งแต่ตอนนั้นที่สะพานเหล็กแล้วทีนี้ก็บอกว่าจะไม่ซื้อแล้ว
ก็ไหนๆว่าเราจะมาเปิดกล่องแล้ว เราก็เปิดช่องไปเลยจ้า เอาเลยก็คือวันนี้จริงๆอ่ะตัวบางตัวเราเปิดไปแล้วเนาะ เราเปิดไปที่สะพานเหล็กไปแล้ว วันนี้เราจะพาน้องเข้าบ้าน ก็คือเป็นการแบบ recap อีกรอบว่าตัวอะไรนะ เราก็จะพาน้องใส่กล่อง มีแล้วแหละเนี่ยเรามีตู้แค่นี้ สักพักมันงอกเงยมาเบอร์นี้ได้ไงก็ไม่รู้
ซึ่งจริงๆอะของเราบางตัวก็แอบเปิดแกะไปแล้วเพราะว่าเราแบบเรารอไม่ไหวเราเป็นคนแบบใจร้อนแต่ทีเนี้ยเราก็จะมาเปิดเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่เปิดหรอกแต่ว่าเอามาให้ดูว่ามันแบบว่า detail มันเป็นอย่างนี้นะการ์ดกล่องมันเป็นซีรีส์นี้คอลเลกชันนี้เพิ่งเข้าวงการค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
Detail ยังไง แล้ว เพิ่งเข้าวงการ
<laughs> ไปเริ่มสิของคุณ
โอเคเอาเริ่มที่พี่ลีก่อนเนาะ
เนี่ยวุ่นวายวอลแวร์
คือส่วนใหญ่แล้วของพี่ลีจะเป็นแบบพวกสิงสาราสัตว์
ใช่
ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่จะมีแบบดีมูมีดีมูโผล่ขึ้นมา เปิดเป็นตัวนี้ก่อนเลย พอนี้ได้เป็นของขวัญมาก็คือเป็นอาซึกิ can ข้างบน detail มันก็จะเป็นเหมือนกล่องเขาเรียกว่าอะไรนะ can กระป๋อง
กระป๋องอาหารเปียก
กระป๋องอาหารเปียก มันแกะไปเรียบร้อยแล้วเนาะ
ตัวที่เขาอะอยากจะได้แล้วเรากับพี่ต้นน้ำอะก็คือไปสุ่มเอาเขาไปเขย่าเอาว่าตัวไหนมันจะใช่ตัวที่เขาชอบ
ซึ่งมันน่ารักมากๆเลยตัวนี้มันเป็นตัวแบบน้องแง น้องแงน่ารักมาก ความ detail ของมันคือน้องเป็นกำมะหยี่
เห็นไหม
น้องเป็นกำมะหยี่ แล้วน้องแบบตรงที่นางร้องไห้นะ จะเป็นแบบใสๆอะคริลิกใสๆแบบมันน่ารักมาก
น้ำตาโรยลิน
ตัวนี้ถือว่าเป็นแบบตัวที่ชี้ไปให้ดูว่าแบบเฮ้ยชอบจริงๆ ตัวนี้ชอบมากเลย สุ่มได้เฉย
ใช่ นี่
ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่ง น้องตัวนี้จะเป็นน้อง น่ารักอีกตัวหนึ่ง
ว้ายการ์ดงอ
ที่อยากได้ ว้าย มันเป็นน้องเลียไข่ จริงๆชอบแบบความ
ดู
detail ที่เป็นกำมะหยี่ของนางมากเลย
จะมีความแบบเป็นกำมะหยี่แล้วตาเขาก็จะใสๆตรงลิ้นเนี่ยก็จะแบบว่าเป็นอีก texture หนึ่งนะ
เราเปิดแมวอย่างต่อเนื่องแล้วกัน คอลเลกชันต่อไปก็จะเป็นคอลเลกชันน้องแมวอ้วนนะ เพราะอะไร
มันอ้วนไปหมดมันกลมหมดทุกตัวนั่นแหละ
แล้วแบบ โอ๊ยซาลาเปา
มันเหมือนเป็นก้อนอะมีความก้อนอันนี้การ์ดน้อง
อ่ะ
อันนี้เป็นการ์ดกล่องข้างหน้าเป็นอย่างนี้ อันนี้เขาก็จะเฉลยว่าได้ตัวอะไร นี่
คือตัวนี้ความน่ารักของมันคือแบบว่าน้องจะมีตัวที่ทำอริยะอะไรนะทำ <laughs> อริยบท
อริยสัจสี่อริยบ ท
อริยสัจสี่ อริยบทต่างๆตัวนี้ต้องประกอบเนาะตัวนี้ต้องประกอบซึ่งแต่จริงๆแล้วตัวในรูปอะมันไม่มีไอ้นี่นะ
มันไม่มีโบ
ไม่มีโบสีแดง
แต่ทีเนี้ยดูดิเห็นป้ามันไม่มีโบ แต่อันเนี้ยมีโบอันเนี้ยในการ์ดอะไม่มีโบ
มาแล้ว มันจะมีเอ๊ะสงสัยอะไร
เอ๊ะงงแล้วน้องอะตัวมีน้ำหนักมากไม่ต้องกลัวน้องจะแบบหัวทิ่ม
น้อง น้องอ้วน น้องอ้วนไม่ไหวอ้วนสมจริงมาก
อ้วนมาก ตรงเท้าน้องเขาก็ยังมี detail แบบเป็นอุ้งเท้าเลยนะถึงแม้ว่าจะอยู่ข้างล่าง
มันน่ารักมากเลยนะหน้ามันงงจริง
คือก็จะบอกก่อนว่าเขาจะหนักไปทางสัตว์ถามว่ามีคนไหมมันก็มีแต่ว่าอาจจะน้อยกว่าพวกสิงสารสัตว์
ต่อไปเป็นคอลเลกชันอันนี้คือเป็นคอลเลกชันที่ตามหามาสักพักอยู่แล้วเราก็ไปเจออันนี้คือตอนเปิดมาก็คือกรี๊ดมากเพราะว่ามันคือตัวที่อยากได้ทั้งคู่อันนี้ตัวที่ได้มาจะเป็นตัวที่นั่งอึในโถชักโครกความน้องความอะไรก็จะเป็นแบบนั่งอย่างเงี้ยนั่งอย่างเงี้ยนั่งซ่วมเล่นโทรศัพท์มือถือ
นั่งซ่วม prop เขาก็จะมีเป็นโทรศัพท์มองไม่เห็นเห็นมาอ้วนเหมือนคนถือเลย
ความ detail มันก็แบบดีอะคือแค่คือรู้สึกว่าชอบความที่มันแบบเงาอะเนาะ เราซื้อมา2ตัวตัวที่ได้มาตัวนี้มันจะคือเป็นตัวที่นอน bean bag แบบนี้ พี่ลีชอบนอนท่านี้ไหม ตก
เดี๋ยว insert ภาพให้ดูว่าเหมือนแค่ไหนนี่ อันนี้คือมันเอาออกไม่ได้นะมันจะเป็นแบบว่าติดกันมาแล้ว น้องก็จะนั่งสบายใจ
ใช่
ทีนี้โทรศัพท์อันเนี้ยมันจะถูกวางที่พื้นแล้วก็แบบโอ๊ยชิลไม่รับสายบอสโทรมาแหะๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ยังไม่หมดเรื่องสัตว์ยังอยู่กับสัตว์อยู่
คืออันเนี้ยเราได้มาจากสะพานเหล็ก
ใช่สะพานเหล็ก
เป็นร้านแบบคุณป้าคุณน้าเอาไปเลยเนี่ยเหลือแค่นี้เองเหมายกไปเลยเหมายกไปเลยตัวละ100
เขาก็เลยแบบเอาเลยมันเป็นตัวแบบมาหมดก็คือแบบทรงอ้วนๆเหมือนเขาอีกแล้วเขาอาจจะชอบ
ชอบลักษณะแบบตัวเอง
ด้วยความที่แบบว่าคล้ายคลึงตัวเองเนาะ
มันเลยน่ารัก อันนี้เราจะแกะแบบไวๆแล้วเราแนะนำทีเดียวเลย หมดไปแล้ว
ครอบครัวมาหมอด
มาหมด
อันนี้เป็นครอบครัวมาหมอด แล้วมันก็ได้ บ้านแตกเลยบอ
เอาอันนี้ก็ถือว่าเป็นสัตว์เหมือนกันแต่ว่าสัตว์วิเศษหน่อย
ก็คือเป็นแบบการ์ตูนรุ่นเก่าหน่อยอ่ะ insert เพลงขึ้น
ปีเก่าเพื่อนไปไม่มีวันกลับมา
แล้วมีเวอร์ชันภาษาไทยคือความตลก
อันนี้เป็นแบบดิจิมอนรุ่นแบบดิจิมอน Adventure 1เลยเป็นรุ่นแรกที่แบบทุกคนจะต้องรู้จักดิจิไว
ทุกคนเหรอ
ถ้าคนที่ดูเราซื้อมาเป็น2คอลเลกชัน
ใครเป็นแฟนดิจิมอนใช่ไหม
ใครเป็นแฟนดิจิมอนบอกได้
กรี๊ดไหม
กรี๊ดแน่นอน
กรี๊ดแบบไหน หนักอยู่เหมือนกัน
ใช่
หมายถึงอะคนซื้อเนี่ยอาการเนี่ยหนักอยู่เหมือนกันนะเนี่ยซื้อมาได้ขนาดเนี้ยจะบอกว่าเข้าวงการน่ะก็คือแค่เดือนแรกเนาะแค่ครั้งเนี่ยครั้งแรกคือ
สมองอะ
first time ที่แบบเข้าจริงๆจังๆหนักนะ น่ารักนะตัวละเท่าไหร่ประมาณ
350 360จำไม่ได้ประมาณนี้หมดกับ
ประมาณนั้น
สิงสาราสัตว์ต่างๆ
แต่เข้าอันนี้ก็คือเป็นโมเดลแบบที่มีคนเข้ามาแล้วเนาะทีเนี้ยเราก็จะมาต่อกันอีกแต่ว่าเป็นคนเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นเด็กน้อยใช่ไหม
ดีมู ดีมูเป็นน้องเป็นคนละเป็นคอลเลกชัน dating อันนี้คือเราโดนตกจากแบบหน้ากล่องจริงๆก็คือนางน่ารักมากแล้วก็มีพ็อปจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอะไรอย่างงี้ซึ่งมันน่ารักแล้วมัน detail มากเลย
ใช่เป็นของ Pop Mart ถุงเขาอะน่ารักมาก ดิมู Dating
นี่อันนี้เป็นตัวที่อยากได้เลยเอาการ์ดไปก่อน
น้องอันนี้
ตัวนั้นจะเป็นน้อง
ขับรถใช่ปะ
น้องชื่อว่า Joy Riding Bumper Car ก็จะเป็นรถบัม
ใช่ รถบัมบ้านเราอ่ะ ตัวไหนมาเนาะนี่ใหม่สดๆนี่เขาก็จะมีอะไรนะไอ้พลาสติกรองมาให้ แต่หัวน้องอะเขาขยับได้จะหันซ้ายหันขวาหรือว่าจะขับรถแบบหันหลังก็ได้เห็นไหมปลอดภัยแล้วน้องกำลังไป dating เห็นไหมมันจะมี detail เล็กๆน้อยๆที่แบบมีแบบ
มี
กุหลาบ น้องเขาไปเดทเนาะใส่ชุดเอี้ยมแบบน่ารักน่ารัก
น่ารักมาก
ใครที่ชอบแบบตุ๊กตาเด็กผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยน้องดีมูอันเนี้ย ก็จะแบบ ค่อนข้างน่ารักนิดนึง
ใช่ไม่รู้ว่าน้
ข้างหลังน้องเป็นอย่างนี้
องชื่ออะไร
น้องน่าจะต้องแบบนั่งวางน่าจะพอดีกัน
ต่อไปเป็น Dimoo เป็น Forest Night Collection
อันนี้เราได้น้องทันตะวัน ซึ่ง detail ตัวน้องเขาอาจจะเป็นแบบกากเพชรทั้งตัวเลย ถ้าเรามองดีๆน้องค่อนข้างที่จะแบบเล่นแสงนิดนึง แต่น้องสเกลน้องจะแบบประมาณนี้ ไม่ได้ใหญ่มาก ถ้าวางด้วยกันเป็นหมู่คณะน่าจะน่ารักมากๆ นี่เลย
หมดแล้วของพี่ลี มีเท่านี้1 2 3
เดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะ เดี๋ยวคุณจะอันนี้ไปก่อนแป๊บนึง
17 ตัว
อันนี้ก็ของพี่ลีอันนึง
อุ๊ย อะไรอ่ะ มาเซอร์ไพรส์อีกแล้ว
อันนี้ก็ของพี่ลี อันเนี้ยไอ้กล่องเนี้ยก็คือก็แบบว่า ก็น่าจะชอบก็น่าจะถูกใจก็เลยซื้อมาให้แล้วปิดตาก่อนปิดตาก่อนแล้วก็ลองคลำดูนะว่าคืออะไรเดี๋ยวจะเปิดตาหลับตาไว้ แล้วก็หลับตาไปเลยถึงวันพรุ่งนี้เช้า <laughs> ลืมสิ ซื้อมาให้ก่อนหนึ่งตัว ไม่รู้ว่าจะมีตัวงอกมาเพิ่มหรือเปล่า ทีนี้ขอให้โชคดีเพราะว่าเขาอะมีตัวที่แบบว่าอยากได้อยู่แล้วนะเดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันว่าแบบเขาจะได้อะไรนี้กล่องใหม่เลย ไม่รู้ว่าตัวข้างใน
อ
คือแบบว่าเป็นตัวไหน
ื ม
ไม่ต้องขาด
อืม
อะไร
<laughs>
ได้ตัวน่ะเหมือนอ๋อไม่ใช่ตัวหน้ากล่องแต่เป็นตัวอันนั้นตัวน้องก็อดซิลล่า
ตัวที่เป็นน้องลอยน้อง
โอ้ย
อุ้ยสีเลือดสีเดียวกันเลยสีเขียว
สีเดียวกันเลยอะผมน้องอะเป็นกำมะหยี่ แล้วตาน้องก็แบบใสมาก น้องกำลังแบบกระโจน
ตาน้องสีแบบสีใสเหมือนแบบซิก้าเลยเนาะ
นี่ อันนี้มันต้องลอยประมาณนี้ป่ะอย่างนี้
ใช่ใช่
นี่มั้ย แล้วเป็นกากเพชร
เออ
แบบน่ารัก คุ้มค่ากับราคาอยู่นะ ข้างหลังเป็นอย่างนี้
อืมข้างหลังเป็นเหมือนฟิล์มโพลารอยด์
แบบโพลารอยด์ ของเราอะอย่างที่บอกว่ามันจะมีตัวที่มันแบบได้แกะแล้ว ได้แกะไปแล้ว เนื่องจากว่าเราทนไม่ไหว เราทนไม่ได้
อะไรต่อ
จริงๆมันมีครอบครัวแบบซิก้าแบบเวอร์วังมากก็คือซิก้าแบบถล่มทลายแบบตะโกนให้รู้เลยว่าแบบฉันชอบซิก้ามาก
มาแล้ว
ค่าย Pop Mart เหมือนเดิมอันเนี้ยคนก็น่าจะเห็นกันบ่อยอยู่ตอนแรกอะเราสุ่มมาเราก็ได้น้องตัวนี้น้องตัวนี้
กับตอนนี้
แล้วแบบน่ารักมากแล้วตาน้องเขาจะเป็นใสๆตัวน้องแต่ละตัวมันจะไม่เหมือนกันอย่างอันเนี้ยใช่ไหมผมน้องอะมันก็จะมีความเงาแล้วมันก็จะมีหมวกที่มัน match อย่างอันเนี้ยมันก็ match แล้วดู detail ดีเนี่ยมีบ้านอยู่ข้างหลังแล้วตาก็ใสๆอย่างเงี้ย
มันค้างป่ะนะ
เรามองว่าแบบมันสมราคาน้องสองตัวแรกที่โผล่มาก่อนที่จะมีครอบครัวซิก้าก็คือน้องสองตัวนี้
และคือโผล่มาตามอีกจ้า
โผล่มาตามอีกในแอปส้มใช่เนี่ยอันเนี้ยก็คือเซตเดียวกันกับ Walking into the Forest เหมือนกันน้องตัวนี้
มาหมดเลย
คือเราชอบ detail น้องอะที่ว่าแบบว่าเขามันไล่สีแล้วปากน้องแบบน่ารักมากอันนี้น้องคนนี้น้อง
อันไหน
ก็คือสั่งมาจากแอปส้มอันนี้
และอันไหนอันนี้อีกปะ
น่ารักมากอันนี้คืองอกมา4ตัวใช่ไหมทีเนี้ยเราอ่ะก็ไปเห็นเซตนี้ We are so cute อันนี้ก็คือเป็นผีบ้าอีกแล้วคือสั่งมาอีกก็จะเป็นตัวนี้นี่ก็เป็นน้องปิดตาที่แบบว่าแอบหายากนิดนึงในกลุ่มแต่พอเราซื้อแอปส้มปุ๊บอยู่ๆคนก็มีเอามาขายกันเนาะเราก็เลยแบบ
ลืมเลยลืม
นี่อันนั้นมีน้องเพนกวินแล้วก็มีน้องหมี ซึ่งอันเนี้ย detail อ่ะมันแบบว่ามันจะมีความแบบ
มันเงามันเงามันเงาเยอะกว่าเนาะ
น่ารักกรุบ แต่ละตัวมันจะไม่เหมือนกันแต่ว่าเราประทับใจน้องซิก้าแล้วทีเนี้ยมันก็จะมีอันที่มันเป็นแบบไม่ใช่กระแสเนาะก็จะเป็นอันนี้มันจะเป็นแบบภาพวาด
คอสโชมันจะเป็นเหมือนภาพคนดังปะเหมือนพี่คนดังวาดอะ
ตอนซื้อมันก็แบบเราได้มาสามตัว
มันจะเป็นกรอบรูป
ใช่มันจะเป็นกรอบรูป็แล้วน้องก็จะเอาหน้าไปยื่นอย่างเงี้ย
แล้วก ยังไงนะ
ใช่ไหมเนี่ยเขาก็จะมีอย่างเงี้ยโบโบมาให้ นี่
แล้วหน้าน้องใส่
น้องใส่แบบนี้ น่ารักเห็นป่ะแล้วก็จะมีน้องแนนซี่อันนี้
นี่จ้า
ซึ่งเราก็ไปสุ่มมาจากสะพานเหล็กอีกเช่นเคยแล้วแบบ detail ก็คือแบบดีมาก เราก็จะกลับมาที่ Pop Mart เหมือนเดิมเนาะอันนี้ไอ้กล่องเนี้ยเปิดแล้วเนี่ยแต่ว่าสุ่มมาจาก Lazada เซต Everyday Wonderland มันก็จะมีความแบบหลอนๆกุ๊กกูนิดนึงก็เลยชอบ
อืม
โคตรน่ารักเลยดูดิ ก็คือเราอะเห็นน้องตัวเนี้ยมันน่ารักมาก คือเราก็แอบไปจุ่มมาเพิ่มแหละเราต้องแอบเขาอะอยู่ทุกกลุ่มเลย เขาอยู่ทุกกลุ่มที่ฉันอยู่เลยกลุ่มกล่องสุ่มกลุ่ม Pop Mart กลุ่มขายของเล่นแต่ทีนี้ก็เลย
อ๋ออันนี้คือ F คือรู้แล้วว่าตัวไหนถูกไหม
รู้แล้วว่าตัวไหนแต่พี่ลีจะไม่รู้ว่าหนู F ตัวไหนมาเพิ่มเพราะเดิมๆมันก็มีอยู่2ตัวเนาะที่แกะไปก่อนหน้านี้
ถ้าตัวที่ชอบใช่ปะตัวไหนหรอ The Cold Hearted
เรามาดูกันทำไมถึงต้องเป็นตัวนี้
เดาว่าเป็นตัวนี้ มันมี detail เนาะแล้วก็บวกความแบบ ไม่ได้ดูแบบตอแหลขนาดนั้นอะ
แล้วใช่ปะ
ว้า สุดยอด ตัวฐาน
เราทายถูกแล้วนะว่าเราต้องชอบตัวนี้
ตัวฐานในโพดำก็จะมีโพแดงอยู่ด้วยนะ
นี่
นี่ไง
สวยมากสีแบบโอวัลตินอะสีแบบโดยรวมของน้องอะมันดูแบบตุ่นๆอะ
คือมันไม่ได้ขาวจั๊วมันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือซึ่งแบบมีความแบบว่าตรงหัวตรงขาวมันจะมีพ่นสีน้ำตาลตุ่นๆอยู่ มันเลยดูแบบดูสวยไงดูแบบกราเดียนนิดหน่อย
น่ารัก ก็อันนี้จะเป็น Skullpanda รถซิ่ง
ซิ่งรถแว้น
อันนี้ซื้อมาในราคาที่แบบน่ารักอยู่เหมือนกัน อันนี้คือได้ตัวที่ไม่ชอบแล้วก็ไม่อยากได้เป็นตัวที่ไม่อยากได้ที่สุดในคอลเลคชันนี้ น้องแบบผิวสีอะ ไม่ได้ติดที่ว่าน้องเป็นคนดำหรืออะไรนะเราไม่ชอบรถน้องอะมันแมนอะมันมีความคูโบต้า
ชื่อว่า
แกเข้าใจปะ
ชื่อน้องคือ Easy Off-Roading
เราอยากได้ที่แบบ
เนาะตัวที่หก
ตัวที่แบบมันมีความน่ารักตอแหลนิดนึงแต่น้องคนนี้ก็คือดุดันแบ
เออ
บรถแข่งรถซิ่งแบบแมนแมนครับอย่างเงี้ย นี่ ขอคั่นตรงกลางด้วยมอลลี่คอลเลกชันคาคา ตัวที่ชื่อว่า
Banana Seven
Banana Seven เฮ้ยเขาบอกด้วยเหรอ
มันจะมี status ของรถบอกอารมณ์เหมือนเวลาเราเล่นเกมขับรถอะที่มันจะแบบมี status บอกว่า
รถคันไหนแรงเท่าไหร่
เรื่องการควบคุมการเหวี่ยงเท่าไหร่ความเร็วเท่าไหร่อะไรเงี้ยอันเนี้ยน้องโชว์เหมือนกัน
แล้วน้องมอลลี่คนนี้เขาหันหัวได้นะเขาขับรถได้รอบทิศทางเลยนะ
เหมือนดีมู
ดีโม่หันหัวได้แล้วรถน้องอ่ะไอ้เหลืองๆเนี่ยที่เห็นอย่างเงี้ยหนักนะแล้วดูเป็นเหล็กด้วย อันนี้คือมอลลี่
มอลลี
ตัวแรก
ขับรถไปพร้อมกัน
ก็มันมีทั้งอันเก่าทั้งอันใหม่นี่ไงเนี่ยมันอยู่ในเนี้ยมันก็เป็นค่าย Pop Mart ทุกอันนี่แหละแต่เขาไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรก็ว่าเราก็เก็บการ์ดไว้แยกเหมือนกัน
นี่คือแบบเก็บมิดเก็บเงียบเก็บมากเลยนะ
อยากจะแกะอันไหนก่อนก็ลองแกะก่อนเลย
หัวแบบนี้มัน โอ้โห
น่ารักมากตัวจริงน่ารักมาก เดาไม่ออกเลยใช่ไหมว่าจากเรื่องอะไรพี่ลีดูไม่ออก
มันมีจากเรื่องด้วยเหรอวันพีซเหรอ
ไม่ใช่ Addams Family
ฮะ
อันนี้เป็นตัวที่
อ๋อไอตัวที่เป็นขน
ใช่ที่เป็นขนแล้วพอเขาอ่ะก็คือจะมีมาให้เป็นแว่นตากับหนวด
อ๋อ
ซึ่งมันถอดออกได้จริตคือใช่
คือถ้าจริงๆเรามองแบบแค่เนี้ยเอาจริงเรามองไม่ออกนะว่ามันเป็นน้องตัวนั้นจาก Addams Family แบบ
ที่ตัวขนๆนะไอตัวขนๆที่มันเป็นแว่น
ขนที่มีเป็นขนทั้งตัวเลยแล้วก็มีแว่นกันแดดอันนึง
นี่ก็จะมีหนวดน้องมัน
ใส่แว่น
น่ารักอะใส่แว่นก็น่ารักใส่แว่นก็จะมีเป็นอีกลุคนึงนี่ใส่หนวดได้ใส่หนวดแปะหนวดแปะหนวดลองแปะหนวดนี่เห็นไหมเป็นแม่เหล็กแบบเบาๆป้ามันก็จะได้อีกลุคนึงแบบลุคแบบลึกลับอ่ะนี่เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคือตัวอะไร
ขามาแล้วขามา อ๋อ
น้องคนนี้คอลเลกชันนี้คอลเลกชัน
Hype Boy
ใช่
ไม่ใช่
Hype Panda น่ารักมากคือคอลเลกชันเนี้ยเหมือนเพิ่งรู้ว่ามันออกไปเมื่อ2 ปีที่แล้วถ้าคนที่เล่นแบบว่าป๊อปแบบว่า art toy อยู่แล้วว่าเราว่าเขารู้อยู่แล้วแหละว่าตัวนี้มาออกมานานแล้ว เราชอบมากเลยนะ
มันออกมานานแหละแต่เราเพิ่งเข้า
ใช่เราเพิ่งเข้าเนี่ยแล้ว detail ก็คือแบบโซ่น้องก็แบบขยับได้อะไรได้แล้วน้องแบบผิวสีนิดนึงแล้วก็เป็น hip hop rapper อย่างเงี้ยจริงๆน้องเขามีฐานนะนี่ใส่ไม้แล้วเรียบร้อยน้องแรปเปอร์น้องคนนี้
โยโย
โย่ไอ้นี่จะเรียกวัดอย่างเงี้ยเหมือนอย่างเงี้ย
น้องร้องเพลงนี้เหรอ
ไม่เอาไม่ใช่ อ่ะต่อมา เอาไหนดี
อุ้ยมี
ว้าวน้องกำมะยี่ใช่ไหม น้อง idol trainee น้อง
หมวกมีความแบบกำมะหยี่ แต่ตัวคือ matte นะ
ใช่
น้องเป็นไอดอล
มีพ็อปด้วย ก็เป็นฐานเหมือนกันแล้วก็จะถือกระเป๋า ตัวน้องเขาจะแบบ เราอะชอบความที่แบบหมวกเปลงเปเล่เนาะ สีที่มันนิดนึงนิดหน่อย แล้วมีความแบบเจาะปงเจาะปาก
น่ารักนะ
น่ารักมากเห็นไหม
มีความแบบ
ถือกระเป๋าด้วย
prop
น้องแบบน่ารักมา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 กต่อมา
ต่อ อืม
อะไรคืออะไร
ASMR
ไม่ใช่
มีหมวกด้วย
คิดว่าตัวอะไร
ก็ Skullpanda
อันไหนดูซิใช่ปะ นี่
ตอนแรกไม่คิดว่าอีตัวนี้มันจะมาได้เลยเพราะว่ามันค่อนข้างที่แบบทุกคนเล่นแล้วก็ราคามันก็สูงอยู
เล็กและแพง ใช่แต่ค่อลเลกชันแบบว่าไปแคมปิ้งอ่ะน่ารัก
เออ ตอนแรกคือเข้าใจว่าแบบเหมือนคุณจะไม่ชอบเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะไม่ค่อย detail เนาะ
ตัวเล็ก
แล้วก็ตัวเล็กด้วย
แต่มันก็มีความแบบน่ารักของมันอะ
มันอาจจะน่ารักวางตัวเนาะ
ใช่ตัวนี้น่ารักไหม
น่ารัก
เขาโกหกเปล่าตะกี้เดี๋ยวไปย้อนดูว่าทำหน้าแบบน่ารักจริงหรือเปล่า
น่ารักน่ารัก
น่ารักนะ เราชอบเหมือนตูดดิ ทีนี้ตัวสุดท้ายแล้วของป๊อปมาเช่นเดิมแต่ต้องให้ทายก่อนว่าคือตัวอะไร
ไม่รู้ตัวอะไรเดาไม่ถูก
ตีให้ตายก็ไม่โป๊ะหรอกทายไม่ถูกหรอก
เห็นไหมเขาบอกแล้วว่า Skullpanda ก็รู้
ยังไม่ได้บอกเลยเมื่อกี้ไปย้อนดูไม่ได้พูดอะไรเลย
ไม่รู้ตัวอะไรเดาไม่ถูก
เดาไม่ถูก
Spy Family เป็นตัว คุณยอน
ยอ
คุณยอ
ไม่ใช่เป็นอีแม่ไงแม่ของเวนส์เดย์อ่ะ คุณแม่ตัดกุหลาบนี่เขาก็เลยมีกุหลาบน้อยๆมาให้นี่เห็นไหมอันเนี้ยชุดคุณแม่มันกำมะหยี่หมดเลยนะ นี่เห็นไหมเห็นไหมมีแม่มีบัลลังก์เห็นไหมถ้าแม่ไม่นั่งเก้าอี้มาแม่สควอตนะ อ่ะไม่มีอะไรจะเซอร์ไพรส์แล้วอันนี้ก็หมดแล้วจ้า ทีนี้ก็เป็นขั้นตอนของการเอาน้องเข้ากล่องเข้าบ้านให้อยู่ในร่องในรอย
โอเคเรามาเริ่ม มันพาน้องเข้าบ้านกันดีกว่าเรามีกล่องอยู่
อันนี้บ้านฉันเขาเรียกว่าบ้านชั้นเดียวบ้านชั้นเดียว
บ้านชั้นเดียว
ก็คือของเราเราประกอบไว้แล้วจริงๆอ่ะเราตั้งไว้อยู่แล้วแล้วเราตั้งไว้หน้าบ้านแล้วโดนให้เอาออกมาโชว์ตัวก่อนจึ๊ด
เรียบร้อยแล้วมาหมด
อะไรอะเร็วจังอะ เอา6ตัวกัน6ตั
นี่
ว
น้องน่ารักมาก เรียบร้อย รวมน้องแมวน้องสัตว์ต่างๆไอ้อ้วนมันน่ารักจังเลย
ดูหน้าดิ เซตเต้าสโนปี้ ไปแล้ว
เดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำอะไรต่อเดี๋ยวรอดูได้เลย
บ๊ายบาย จบแล้วค่ะ
หู
พอแล้ว ไม่ต้องจบคลิปแบบครั้งหน้าเราจะไม่ต้อง ไป
แกะขี้มูกเลย